โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิวค่าพลังนะครับผม Legendary Bayern Munich นะที่ล่าสุดมาเราเปิดกันนะก็จะมี Beckenbauer นะครับผม เอลเบแล้วก็ ซาลิฮามิชิกนะโอเคสามคนนี้เด็ดไหม ถ้าจะเด็ดจริงๆก็ Beckenbauer แต่ถ้าจะได้ให้ดีกว่านี้ก็รูเมนิเก้ <laughs> เอาจริงถ้าจะดีกว่านี้ก็ต้องเป็นรูเมนิเก้นะครับผมแต่ไม่ใช่ในรอบนี้นะโอเคคนแรกกันมานะฮะ ซาลิฮามิชิก นะครับผมก็ถือว่าเป็นไอคอนใหม่ในปีที่แล้วนะครับผมมาปีนี้ก็เหมือนโดน drop ค่าพลังลงไปเยอะ นะครับพลังเริ่มต้น 85 นะครับผมนะฮะ 85 ทำเกมรุก 64 ball control 74 เลี้ยงบอล 73 แล้วมากับตัว 78 นะครับผมส่งสั้น 72 เปิดบอล 75 นะฮะจบสกอร์ 61 ลูกโหม่ง 65 ลูกตั้งเตะ 64 ความโค้ง 73 ทำเกมรับ 76 นะฮะ Engagement 79 Tackling 77 Aggression 86 Speed 81 speed ต้น 82 พลังการยิงอยู่ที่ 78 กระโดด 73 แข็งแกร่ง 78 แล้วก็ balance 75 มี stamina 91 โคตรเด็ด <laughs> stamina โคตรเด็ด 91 เลยนะครับผม ยังสุดนะฮะ สไตล์ก็เป็นพวกเกมรับนะครับผม เอ้ยไม่ใช่เกมรับดิตั้งรับแล้วก็สวนกลับเร็วนะครับผม พวกสายความเร็วอะไรเงี้ย เข้าทางก็ว่า stamina เยอะ speed ดีนะครับผม ฮะซาลิฮามิชิก ถ้าเลเวลตันเนี่ย มีแต้มอยู่ 16 แต้ม อัพปุ๊บได้ 91 นะครับผม เต็มที่ได้ 91 นะฮะหรืออาจจะได้มากกว่านี้ 92 ทำได้ไหมไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าลดเนี่ย ลดไม่ได้ปะ ได้ไหมลดได้ 1 อันนะฮะ ได้ 1 อัน ได้ 1 อันนะครับผม ลดได้ 1 อันนะฮะ โอเค ถ้าอัพตันแบบ auto ใน PES Hub เนี่ยก็ stamina จะค่อนข้างเด่นกว่าเพื่อน 95 ดีขึ้นมาเยอะ นะครับผม มีส่งสั้นที่ดีขึ้น ครองบอลดีขึ้น ทำเกมรุก speed ต้นแล้วก็ speed นะสำหรับ ซาลิฮามิชิกประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม เอลเบนะฮะค่าพลังเริ่มต้นที่ 85 เหมือนกัน ทำเกมรุก 86 ball control 73 เลี้ยงบอล 77 และบอลกับตัว 71 ส่งสั้น 65 เปิดบอล 60 โอ้โห น้อยมากนะครับผม จบสกอร์ 83 ลูกโหม่ง 81 ลูกตั้งเตะ 66 ความโค้ง 72 นะเกมรับเนี่ยไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นกองหน้า speed 71 speed ต้น 73 พลังการยิง 76 กระโดด 76 แข็งแกร่ง 70 balance 7 balance 64 แล้วก็ stamina 65 นะครับผม ค่อนข้างน้อยนะ level max ปุ๊บ ทำเกมรุกที่ดีขึ้น มีทำเกมรุกที่ดีขึ้น จบสกอร์ดีขึ้น ครองบอล ทำเกมรุก speed ต้น นะแล้วก็มีลูกโหม่งเข้ามาด้วยนะครับผม นะฮะสำหรับเอลเบถ้าลดเนี่ย ลดได้นะ ลดได้นะ ได้หนึ่งแต้ม ได้หนึ่งแต้มครับผม ได้หนึ่งแต้ม โอเค ได้หนึ่งแต้ม โอเค ได้หนึ่งแต้มสไตล์ก็พวก เกมครองบอลนะครับผมสำหรับเอลเบนะฮะแต่ ด้วยตันมัน91เองนะเขาไม่ได้เยอะนะ นะฮะก็ไม่ได้เยอะ เอลเบนะครับผมแล้วก็คนสุดท้ายในชุดนี้ เบคเคนบาวเออร์นะครับผมคนนี้น่าจะดีสุดแหละ นะครับพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 91 นะครับผมทำเกมรุก 69 ball control 81 เลี้ยงบอล 75 ระเบิดกับตัว 79 ส่งสั้น 85 เปิดบอล 90 เปิดบอลดีมาก จบสกอร์ 73 ลูกโหม่ง 80 ลูกตั้งเตะ 77 นะความโค้ง 71 ทำเกมรับ 90 engagement 84 tackling 83 แล้วก็ aggression 70นะเกมรับก็ถือว่าดี นะฮะ แล้วก็มี speed 75 speed ต้น 73พลังการยิง 79 ลูกกระโดดนะฮะ กระโดด 81 แข็งแกร่ง 77 balance 71 แล้วก็ stamina 75 นะฮะ แบ็คเคนบาวเออร์ level max ปึ๊บ ขึ้นมา 96 นะฮะ ขึ้นมา 96 เนี่ย อัพแค่ 2 อย่าง แต้มไม่เหลือนะฮะสไตล์ก็เกมครองบอลนะครับผม ลดได้ไหม ลดตรงนี้เหลือ 4 ได้ไหม ขึ้นมา 95 95 ถ้าเพิ่มตรงนี้ เกมรับให้แน่นสุดก็ได้ 96 นะครับผม ก็ดีขึ้นมานะฮะ สิ่งที่ดีขึ้นมาก็มีนี่แหละนะครับลูกโหม่งนะฮะลูกโหม่งกับเกมรับแน่นๆนะครับผม ลูกโหม่งกับเกมรับแน่นๆแล้วว่าสองสั้นเปิดบอลมันก็ดีอยู่แล้วนะเอาจริงนะโอเค ประมาณนี้สำหรับรีวิวค่าพลังนะครับผม3 Legendary Bayern Munich ที่มาให้เราเปิดกันในวันนี้นะก็ถือว่าเด็ดกันอยู่ แต่ทุกคนน่าจะมีกันหมดแล้ว น่าจะมีกันหมดแล้ว แล้วเอาเบคเคนเบอร์มาดึงนะครับผมเบคเคนเนี่ยดึงยากกว่าโรเมนิเก้ นะโรเมนิเก้เนี่ยคนอาจจะเปิดเยอะกว่านี้นะโอเค ถามว่าผมเปิดไหมผมไม่น่าได้เปิดนะฮะ รู้อยู่ว่ามันออกยากผมไม่น่าได้เปิดนะฮะไม่น่าได้เปิดโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.